สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนหกสี่นะครับ เหนื่อย ตอนนี้กำลัง ขึ้นเขา ขึ้นถ้ำนะครับหลวงตาพามาดูถ้ำ ต่อจากเมื่อกี้นะครับดู สะพานเสร็จ ก็จะมาดูถ้ำ ที่ท่านจะจำพรรษาต่อ ตอนนี้ก็มี พี่น้องญาติโยมมาตัดหญ้าไว้บางส่วน ก็เลยพอจะมองเห็นทางขึ้นบ้างนะครับ เหนื่อย บรรยายไม่ถูก ลิ้นห้อยแล้วท่านผู้ชม
ไปเจ้าแม่ ยายมนเอ้ยยายมนดูบ้าง ไปดูด้วยกัน
เก่งเลย ลิ้นห้อยอยู่ นี่ เดินตามหลวงตาอยู่ครับท่านผู้ชม
ช่วยดัน
ถ้ำผาแฉ่ง หรือถ้ำแต่งครับ นี่รอยบาก รอยบากกันหลงทาง
ยันลงค่ะจนก็ไม้ป่งเลย
รอยบากกันหลงทาง นี่แหละ สองข้างทางมีหมดครับ
เอาสเปรย์มาเพิ่มนะ
ลืม มาเที่ยวนี้ กะมันจะไปดูทางข้ามสะพาน หลวงตาท่านเลยมา
ถึงบางอ้อแล้ว เย่ถึงแล้ว เอาดีๆยานยานกองไม่เห็นพวกเขาป่าแล้ว
ขึ้นชันนะครับผู้ชม ข้างล่าง
ข้างล่างหายใจหอบเลยค่ะ
ข้างล่างนี่ เริ่มห่างเรื่อยๆแล้ว
หายใจหอบแล้วค่ะข้างล่าง
ดู ความชันนะครับ ตัวที่เห็น เท้าหลวงตานี่ก็คือ ตรงระดับหน้าอก
อันนี้คือ
เห็นแล้วครับ เห็นทางขึ้น เห็นทางขึ้นถ้ำแล้ว
ธรรมชาติอะไรละ การหากันเปียก แต่ถ้ามนุษย์มันมาสร้าง คนบอกคนอื่นในห้องน้ำได้ ก็เสร็จแค่นั้น
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นแล้ว โน่นนะครับ โอ้ย เขาอ่อนเลย นี่ครับ คราวที่แล้วก็ ให้ดูประมาณนี้ครับท่านผู้ชม คลิปคราวก่อนนะครับที่มา ถึงแล้วครับ ข้างหลังก็ เดินแบบระมัดระวัง ยังตามมาอีกนะครับท่านผู้ชมข้างหลังโน่น ได้ยินเสียงมาไกลๆแล้วครับ นี่ก็มีเตียงที่ ญาติโยมมาทำให้ให้นะครับ
เข้าห้องน้ำกันไหม
ยังไม่หายเหนื่อย
อ๋อไปแล้วเสียงไล่อยู่
อันนี้ก็ เป็นรูเข้าไปข้างใน แต่ว่า ผมคงไม่เข้าไปนะครับ แสงสว่างไม่พอมันมืด
กลัวก็ว่าเถอะ
มันมืดครับท่านผู้ชม เราไม่คุ้นชินทางต้องมีคนนำทาง ถึงแล้วครับ ที่ ตรงบริเวณปากถ้ำ ตรงนี้นะครับที่เรา อยู่ว่าหลวงตาท่านจะมา พักที่นี่นะครับ พักจำพรรษาที่นี่ สาธุ อนุโมทนาบุญนะครับ เนี่ย บริเวณเถิบ เถิบหินนะครับท่านผู้ชม อันนี้ถ้ำแต่งหรือว่าถ้ำแฉ่ง นี่หลวงตาท่านมาถึงแล้ว ญาติโยมมาตามหลังมาแล้วนะครับผู้ชม
อืมอันไปก้นมันมันบัวค่อยบัวนะ
ครับ ครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ตรงนี้แหละนะครับ
ข้ามไปประเทศมาค่อยมาก้าทางคำแล้วมึงฮะโอ้ยทำดีครับ
ที่หลวงตาท่านจะมา จำพรรษานะครับเริ่มมาพักที่นี่นะครับท่านผู้ชม
คือสร้างอยู่ที่ลำพัน
เริ่มจะมาพักที่นี่วันที่ สามสิบนะครับ สิ้นเดือนพอดีเลย เดี๋ยวดูให้ สักครู่นึง สิบเอ็ดเท่าไหร่สิบเอ็ดนาฬิกากี่โมง ฮะ สิบเอ็ดสี่ห้าลบไปเจ็ด
โดยคนน้อยหมานมือหันคำมาเดี๋ยวมากราบปู่มือต้องการ สามสิบแปด มือปู่อันหลงเข้า
สามสิบแปดนาทีเนาะ ใช้เวลาเดินไปขาเดียวสี่สิบนาทีท่านผู้ชม หักลบคูณหารแล้วนะครับ สี่สิบนาที อันนี้ญาติโยมที่บ้านกกประซิวเนาะ ท่านมาอุปถากดูแล ตาอยู่นี่นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เถิบหิน ทางขึ้นไปบนยอดอีกทีนึงนะครับแต่ว่าคงไม่ได้ขึ้นนะครับ ให้ดูบริเวณนะครับท่านผู้ชม
แล้วค่ะ อยู่ข้างล่างก็มีใต้ฝน
ยังมีอีกคณะยังมาไม่ถึงนะท่านผู้ชม
เดินทางอยู่
เอ่อ
ไม่แก้วไม่แก้วอย่างพวกฮอด เออไม่แป้วไม่จัง
สำหรับท่านที่นำคลิปนำ นำคลิปนำวิดีโอครับ ดูดคลิปวิดีโอดูดคลิปภาพนิ่งไปตัดต่อนะครับเครื่อง ลง YouTube ช่องของท่านนะครับท่านผู้ชมขอความกรุณางดนะครับ
ห้องน้ำที่เราพูด
ขอความกรุณาอย่าตัดเสียงนะครับเพราะว่ามุมกล้องนะครับ โฟกัสกล้องมันบอกนะครับแล้วก็เราก็ควรรักษามารยาทนะครับ แล้วก็ควรเคารพสิทธิของผู้อื่นด้วยนะครับ เราทำรายการนะครับสลับธรรมะนะครับท่านที่ทำก็ต้องอาศัยธรรมะนะครับข่มจิตข่มใจนะครับท่านผู้ชม เพื่อไม่ให้เกิด กิเลสความอยากจนเกินไปนะครับมีอะไรก็พูดคุยกันนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับท่านที่นำคลิปไป เผยแผ่เผยแพร่นะครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับส่วนท่านที่คิดค้ากำไรผลประโยชน์รายได้นะครับขอความกรุณางดนะครับ นี่ ครับญาติธรรมมาถึงแล้วครับ ทยอยมาเรื่อยๆ อ่า อ่า วันนี้วันนี้ไม่มี อ่าไม่มีอ่าไลฟ์สดนะครับเพราะว่าสัญญาณไม่มีนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้คณะญาติธรรมที่
ไปเจอคน
เดินตามทางมาทีหลังนะครับก็เรามาถึง
เมื่อเด็กก็หน่วยมาฮ้อนยังบืนขึ้นต่อไปอีกใด